วะเนี่ย คุณนำ ไปครับ ไปครับเรือ ดันเข้าไป ดันเข้าไป ดันครับ ดันครับ จะมาโค้นก้าวเล่าอ่ะอาจิมแล้วโค้นก้าวเล่าอ่ะ กินเลย ไปครับ ไปแล้ว เสียบเข้าไป ดันกันไปครับ ทำอะไร จะเสียบเหรออ่าดันครับ กินไว้เฮ้ย กินเข้าไป มาขึ้นครับ ขึ้นไปตรงๆ อืม ขึ้นไปตรงๆรอให้กินเบี้ยมา ปั๊มบอม ชักลงมาครับ ไปครับไหล ไปแล้วไหล เอามาก็ตัดเปล่า ไม่ตัด ดันครับ กินเข้าไป นั่นแน่ผมว่าแล้วว่าเขาต้องไม่กินอยู่แล้วล่ะ ตือ อ้อมครับผม ทำอะไรวะ มาอีกตัวครับ มาตีฝั่งนี้ น่าถอนไม่ทันละพี่บุกละ พี่หม่ำ กินตัวนั้นแหละ ไปครับ ป้องกันม้าโดดลงมาโดดมาพี่หม่ำ บอกเลยพี่จะหม่ำอย่างเดียว อืม รู้ตัวสินะ อืม อ่ะกินไปก่อนครับ กินไปเลย ดูสิเอาอะไรกิน เอาตัวนั้นกินหรือ พี่หม่ำ ไงลูกเข้าไป อืม แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม หนึ่งตาใกล้แล้วนี่หว่า มาครับจอไว้ ทำอะไร ตะตะตะ ดันครับ กินมาก็กินไปเลยพี่หม่ำ จิ้มเรือกินเรือครับ ลุกเข้าไป แม็กตัวแม็กตัว เสร็จแน่นอน ไม่ทันแล้วพี่เอาก่อน ลุกเข้าไป ไปครับ ลงราง ไปแล้วพิวหนี หนีครับ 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 กินครับ ลงไงต่อจ้ะ พี่ตั้งป้อมแล้วเดี๋ยวเอาคนกระแทกทีเดียวตายแล้ว เอาคนกระแทกครับปุ้มตาย อาชาสุลาไว้เฮ้ย ไปครับ มาโคนนำ ไปครับผม ไม่ปล่อย จ่อไว้ครับจ่อไว้ โอ้คุณหนีเว้ยคุณหนี <laughs> ทิมอ่ะกินก่อน ทงมาทิมอะไร น่าพิวไว้ให้เม็ดแล้วเม็ดจะไปไหนล่ะจ๊ะ กินก็บ่อย นั่นแน่ ไปครับ อืม ดันนะผม กินแล้ว หมากินเลย กินแล้ว ลวงครับ ไปไหนครับม้าถอยไปไหน โอ้ ให้กินมาเว้ย ให้กินมาก็ต้องมามหน่อย แย่เข้าไปเลยครับ นั่นแน่ มาขึ้น <laughs> แย่เว้ย ไปครับยกย้าย ทำอะไรวะ ดันครับ นั่นแน่ ไปครับ เอาเรือฟันม้าเปล่าได้นะจ๊ะ ได้โคนอีกตัวหนึ่งไม่ฟันไว้ อ่าป่ะโดดแล้วโดดบัง โดดม้าบัง เชื่อม กินดีครับกินสอง กินก็ปล่อย นั่นแน่ ไปครับ อืม ไปครับ นั่นแน่มามาเว้ย หนีครับผม อ๋อต้องพิวแล้วไม่ไหว ลุกกินเรือครับผม เฮ้ยลุกตัวอีกทีหนึ่งก่อน กินเรือ อืม พัมพัมบามลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับ อืม น่าจะรีบหม่ำก่อนวะ โอเคไม่เป็นไร ดันกันไป ไปครับ นั่นแน่ให้เรากินแล้วก็ ลุกกินเรือสินะ คุ้มท่านผู้ชมเอาเลย ให้เขากินลุกกินเรือไปเลยครับ เราคุ้ม อืม ไปครับ นั่นแน่ เบี้ยตัวนี้แล้วก็มาตัวนั้น ไปครับให้เขากินเบี้ยไป อืม ได้ไหมนะ ไม่ทันเว้ย อืม อ่ะล็อกมาไว้ ลุกหนึ่งทีครับ อืม ไป ลุกด้านล่างเว้ย อืม ลุกด้านล่างว่ะ อ่ะลองแย่ดูดิ ลุกมาเด้ โอ้กินครับ กินเข้าไป กินเบียร์ กินเข้าไป นั่นแน่ ผูกก่อนครับเดี๋ยวหายครับ อ่ะดันกันไป ไปครับตบมา หงายแล้ว ยาวๆครับผม ทำอะไรวะ จะทำอะไร เจ้าจะทำอะไรของเจ้าเนี่ยเตรียมแยงครับ ตีประชิดครับผม อืม หนึ่งต่อ ไปครับ ยังไงเจ้าก็ถอนม้าไม่ได้อะ อ้อมครับผม อ้อม อ้าวเสร็จ